สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสังคมแฮปปี้วันนะครับผมสวัสดีช่วงเช้าครับ วันนี้มารีวิวแต่เช้านะครับ พอดีลองเอาแผง mono half cell ที่ผ่าวงจร ไฟ เป็นไฟ 18 โวลต์ 16 แอมป์นะครับ ตอนนี้แดดช่วงเช้านะครับ ประมาณ ยังไม่ถึง 9 โมง ประมาณ 8 โมงนิดๆ อันนี้เป็นแผงผ่านะครับ อาจจะดูยากนิดนึงเนาะ สายไฟมันหลายเส้น เป็นแผงผ่า เดี๋ยวลองวัดโวลต์ดูนะครับ โวลต์ใช้งานตอนนี้ก็อยู่ที่ 15 โวลต์นะครับ 15 โวลต์ ปั๊มบาดาลตัวนั้นจะเป็นปั๊ม 24 โวลต์นะครับ 350 วัตต์ ปั๊ม 24 โวลต์ แต่ ใช้ไฟ 15 โวลต์ขับได้นะครับ ตอนนี้ไฟจากแผงมาอยู่ที่ 15 โวลต์ กระแส วัดกระแสดูครับ กระแสที่วัดได้อยู่ที่ 7 แอมป์นะครับ 7.1312 แอมป์ อันนี้แดดช่วงเช้านะครับ ถ้าวัดฝั่งอีกเส้นหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ 8 แอมป์ ก็แสดงว่าแผง mono half cell ที่นำมาผ่าเป็นวงจร เพิ่มกระแส สามารถขับนะครับ ปั๊มบาดาล 24 โวลต์ได้ ออกแรงด้วยนะครับ ไหลแรงด้วย แต่ถ้าผมลองนะฮะสลับ สายไปใช้กับแผง ใหญ่ แผงใหญ่ซึ่งเป็น half cell เหมือนกันนะครับ แผงใหญ่ที่เป็น hard cell เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแผง poly นะครับ ลองถอดแจ็คตึบนะฮะ ถอดสายขั้วลบออกนะครับ สายขั้วบวกต่อแล้วนะครับเส้นนู้น เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็เข้ามานี่ แล้วก็จะต่อเข้ากับสายขั้วลบ ต่อเข้ากับสายขั้วลบ ไม่มีไฟขึ้นนะครับ ปั๊มไม่ทำงาน เดี๋ยวลองวัดดู วัดไฟดูมันได้กี่โวลต์ วัดไฟดูได้แค่ 1.7 โวลต์นะครับ 1.7 โวลต์ แต่ว่าแผงฮาร์ดเซลตัวข้างล่าง ยังไม่ผลิตไฟได้ วัดแอมป์ดู แอมป์มันสร้างผลิตมาได้แค่2 จุด ได้แค่3 แอมป์นะครับ ได้แค่3 แอมป์ ปั๊มก็ยังไม่ทำงานนะครับ เอามาเสียบใส่เส้นนี้คืน เส้นที่เราผ่า นะฮะปั๊มทำงาน เดี๋ยวช่วงสายๆนะครับแดดจัดๆประมาณสัก11 โมง ผมจะมาเทสให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า แผงที่ผ่า เป็นระบบวงจรไฟ 18 โวลต์ 16 แอมป์ มันจะทำงานแตกต่างกับ แผงเดิมยังไงนะครับ วันนี้ว่าจะผ่าตัวนี้ด้วยครับ ผ่าตัวโพลีฮาร์ดเซล เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอภูเขียวชัยภูมิ ชุมแพเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อยากจะเอาแผงมาผ่าหรือว่าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการผ่าแผง เพื่อเพิ่มกระแสไฟ ก็ มา เยี่ยมชมนะครับมาหาความรู้ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ร้าน TK D-Tech Pro นะครับผมบ้านหนองสองห้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ